ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ให้เข้าใจเกี่ยวกับตัวของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นตาข่ายเนี่ย คือตัวของที่เป็นขีดสีฟ้าๆนะครับ คือค่าธรรมเนียมที่เก็บจากเบี้ยประกันเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ไม่ซับซ้อน แต่ว่าตัวที่อาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นมากอีกหน่อยนะครับ ก็คือตัวที่เป็นค่าธรรมเนียมที่เก็บจากพอร์ตการลงทุนเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าบริหารกรมธรรม์ค่าการประกันชีวิต เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมให้กระจ่างขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวของค่าบริหารกรมธรรม์ครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไปตามแต่ละแบบของบริษัทประกันนะครับ ซึ่งก็จะคิดเป็นอัตราไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็บอกว่าคิดอยู่ที่ 1.5% ของตัว พอร์ตการลงทุนนะครับ ก็คือกล่องสีเหลืองๆนั่นเองนะครับ ก็ ยิ่งไซส์ใหญ่ขึ้นก็อาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนนะครับ คือก็อาจจะมีหลายคนมีคำถามนะเว้ย เงินส่วนของตรงนี้เนี่ยเก็บไปเพื่ออะไรนะครับ ต้องบอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยในรูปแบบของประกันชีวิตแบบ Unit Link เนี่ยภายใต้ตัวของมันเองเนี่ยมันก็มีเรื่องของการบริหารจัดการหลายๆอย่างอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเรามองในฐานะผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพื่อลดความยุ่งยากในการจัดการของลูกค้า เช่นอะไรบ้างตัวอย่างนะครับ เช่นตัวอย่างหนึ่ง สำหรับบางกรมธรรม์บางตัวเนี่ยที่มันมีการบริหารกรมธรรม์ในลักษณะเขาเรียกว่าการ rebalance portfolio ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครมีประสบการณ์เคยลงทุนในกองทุนรวมมาเนี่ยจะพบว่า ตัวของพอร์ตการลงทุนทุกที่เลยนะครับ ไม่มี เช่นเหมือนกับว่าเรามีการซื้อตัวของหุ้นกับตราสารหนี้ยกตัวอย่างนะครับ มีการซื้อหุ้นกับตราสารหนี้เนี่ยสะสมไว้อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งใช่ไหมครับ แต่สังเกตว่าสินทรัพย์2ตัวเนี่ยมันมีลักษณะตัวของผลตอบแทนความผันผวนแตกต่างกัน ตัวของตราสารหนี้โตช้ากว่า ตัวของหุ้นโตเร็วกว่า แต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องความเสี่ยงเนี่ยตัวของตราสารหนี้โตช้าแต่ชัวร์แต่ว่าตัวของฝั่งหุ้นเนี่ยโตเร็วแต่ไม่ชัวร์บางทีก็โตได้เร็วบางทีก็มีการขาดทุน ซึ่งทำให้พอร์ตเนี่ยมันมีโอกาสผันผวนได้ ถ้าเกิดใครที่ซื้อกองทุนอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการ rebalance เนี่ยเราพบว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ยมันทำให้สัดส่วนของพอร์ตการลงทุนเนี่ยเบี้ยวไป เช่นเหมือนกับว่าตอนแรกอะซื้ออย่างละครึ่งใช่ไหมครับ ก็ความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างละครึ่ง แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับสัดส่วนของพอร์ตเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวครับ เช่น บางช่วงถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันโตได้ดีเนี่ยสัดส่วนหุ้นมันมีการเติบโตมากขึ้น สัดส่วนมันก็ไม่ได้กลายเป็น 50-50 ละ มันอาจจะกลายเป็น 60-40 70-30 เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าสัดส่วนเบี้ยวทำให้โครงสร้างของความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยมันเบี้ยวไปด้วย อันนี้คือกรณีทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้มีการบริหารจัดการ แต่ว่าในตัวของ แบบประกัน Unit Link บางตัวเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Rebalance Port อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ช่วย ลดความยุ่งยากในการบริหารจัดการของลูกค้าไปได้สำหรับใครที่บอกเอ้ยฉันไม่อยากยุ่งยากอ่ะก็มีตัวของฟีเจอร์ตรงนี้มาให้ หรือว่าบางที่ก็อาจจะมี เราเรียกแบบเขาเรียกว่าในศัพท์เทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่า target date portfolio นะครับ ก็คือมีการปรับพอร์ตให้มีการลดความเสี่ยงลงเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ อายุมากขึ้นรับความเสี่ยงได้น้อยลงใช่ไหมครับ ดังนั้นสัดส่วนที่จะลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องลงทุนในสัดส่วนที่มันน้อยลงไปด้วย อันนี้คือตัวอย่าง มันก็จะเป็นฟีเจอร์หรือว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ใส่เข้ามาใน Unit Link ทำแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวของประโยชน์ที่ ตัวของเจ้าของกรมธรรม์ได้เนี่ย รู้สึกคุ้มค่าไหมโอเคไหมอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะมีตัวค่าใช้จ่ายอีกอันนึงที่เราจะได้เจอเลยนะครับ ชัวร์เลยในตัวของประกันชีวิตแบบ Unit Link นะครับ ก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าค่าประกันชีวิตการประกันชีวิตครับ หรือเขาเรียกว่า cost of insurance นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วต้องบอกว่า มันจะไปเกี่ยวข้องกับอัตรามรณะครับ ซึ่งอัตราตัวเนี้ยเป็นอัตราที่ ตัวของบริษัทประกันเขาไม่ได้คิดเองนะครับ มันก็จะมีส่วนกลางทางนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับ แล้วก็ตัวของทางคปภ.เองเนี่ยในการกำหนดอัตราตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโครงสร้างประชากรในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้คือหน้าตาของตัวอัตรามรณะ ที่เป็นตัวล่าสุดนะครับ สังเกตว่า ก็เขาเรียกว่าเป็นไปตามที่เรารับรู้มาเลยเนาะ คือตัวของอายุเนี่ยเริ่มต้นถ้าเด็กๆอ่ะ จะสูงแล้วค่อยๆมีอัตราความเสี่ยงเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของความเสี่ยง ที่เขาเรียกว่าเป็นอัตรามรณะเนี่ย ก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆตามอายุ อันนี้ก็ make sense ใช่ไหมครับ แต่ว่าสังเกตว่า เกิดอะไรขึ้นครับ กลุ่มที่เป็นเพศชายจะมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตเนี่ยสูงกว่าผู้หญิง นั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดลูกค้า Unit Link หรือว่าคนที่ซื้อ Unit Link ที่เป็นเพศชายเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ว่าตัวของค่าใช้จ่ายเรื่องของ COI เนี่ย Cost of Insurance เนี่ย จะสูงกว่าฝั่งที่เป็นผู้หญิงนะครับ ดังนั้นใครที่ ซื้อเรื่องของ Unit Link เนี่ยขอให้เข้าใจเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า มันก็จะทำให้มีเงินเก็บเหลืออยู่ในพอร์ตการลงทุนเยอะกว่านะครับ อ่ะลองเปรียบเทียบดูสมมุติว่าทำประกันตอนอายุ 30 จ่ายเงินมา 10 ปีครับ สังเกตไหมครับว่าด้วยผลตอบแทนประมาณ 3% นะครับ แล้วก็มีค่าบริหารกรมธรรม์ประมาณ 1.5% เราจะมีเบี้ยประกันสะสมนะครับ หรือว่าพอร์ตการลงทุนสะสมเนี่ยตอนปีที่ 10 ก็คือประมาณ 860,000 นะครับ 868,000 แต่ถ้าเกิดเราไปทำตอนอายุ 50 จะเกิดอะไรขึ้น เราไปทำตอนอายุ 50 จะพบว่าอะไรครับ เงินที่สะสมไว้นะครับ สมมุติฐานก็คือผลตอบแทนเท่าเดิมเลย เกิดอะไรขึ้น เงินที่สะสมจะน้อยลงใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นค่า COI ตรงนี้เนี่ยมีการคิดเยอะขึ้นนะครับสังเกตว่าเห็นค่อนข้างชัดเลย ถ้าอายุ 30 เนี่ยคิดประมาณ หลัก 1,000 2,000 บาท แต่ว่าพอไปอายุ 50 เนี่ยก็จะคิดในหลัก 5,000 แล้วก็ 10,000 บาทในช่วงอายุประมาณ 59 นะครับ อันนี้สมมติฐานว่าทุนประกันชีวิตที่ 1 ล้านนะครับ อ่ะทีนี้มีอีกอันนึงนะครับที่ส่งผลได้เหมือนกันก็คือตัวของแบบประกันชีวิตของ Unit Link เนี่ยจะมีรูปแบบหนึ่งครับก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นในการปรับทุนประกันชีวิตได้นะครับ คือบางคนเนี่ยบางทีจ่ายเบี้ยประกัน100,000แต่อาจจะเซ็ตทุนประกันชีวิตให้สูงหน่อยก็ได้ อย่างตัวอย่างอันนี้คือ 100,000 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย เราทำเป็น 20 เท่า ก็คือ 200,000 จะเกิดอะไรขึ้น สังเกตไหมฮะ ค่า COI ก็จะเพิ่มขึ้น คิดได้ง่ายเลยก็คือคูณ 2 นั่นเองนะครับ และผลก็คือพอ COI เพิ่มขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะทำให้ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งผลให้เบี้ยประกันที่สะสมไว้มีจำนวนลดลงนั่นเองครับ อันนี้ก็ make sense เข้าใจได้ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะ มีคำถามต่อมาครับก็คือ เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าตัวของพอร์ตการลงทุน Unit Link เนี่ย มันมีตัวของค่าใช้จ่ายในตัวของกรมธรรม์มันเองเนี่ยไปเรื่อยๆ แสดงว่าถ้าผลตอบแทนการลงทุนของกองทุนที่ Unit Link นำไปลงทุนเนี่ยโตไม่ทันค่าใช้จ่ายในพอร์ตหรือว่าไม่โตเลยก็ได้ พอร์ตการลงทุนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ใช่หรือไม่ คำตอบก็ชัดเจนนะครับ ใช่นะ ผมลองแปลงตัวของผลตอบแทนให้เป็น 0% นะครับ สังเกตว่าเงินที่สะสมไปเนาะเราบอกว่าอ่ะเราสะสมไว้อยู่ที่ 10 ปี ปีละ 100,000 บาท รวมเป็นเงิน 1 ล้านบาท สังเกตว่า ตัวของเงินสะสมเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของ COI แล้วก็ค่าบริหารกรมธรรม์ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าประโยชน์ที่ได้ตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างน้อยเราได้ตัวของทุนประกันชีวิตเป็นผลต่อเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ได้กลับมานะครับ ก็อาจจะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ซื้อประกัน Unit Link เนี่ยได้ประโยชน์จากหน้าที่ของการเป็นประกันชีวิตอยู่แล้วนะครับ เป็นลำดับแรก และถ้าเกิดสมมุติว่า มันมีส่วนที่บวกๆเข้ามา เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวของ การลงทุนเองเนี่ยมันคาดหวังผลตอบแทนใช่ไหมครับ เราบอกว่าอ่ะสมมุติว่าถ้าได้ 3% จะเกิดอะไรขึ้น นั่นแสดงว่าเงินที่สะสมมาเนี่ยสมมุติว่า 10 ปีใช่ไหมครับ หลังจากนั้นปีที่ 11 เนี่ยไม่ได้มีการจ่ายเงินเพิ่มละ มันบริหารด้วยตัวมันเองไปเรื่อยๆ เราก็จะพบว่าตัวของพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สังเกตว่า เช่นอย่างตัวอย่างนะครับ ตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันคิดต่อปีนะครับถ้าเป็นค่า COI กับค่าบริหารกรมธรรม์เนี่ยคิดอยู่ประมาณ 15,000 แต่ในขณะที่ผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่ครับในปีที่ 11 ประมาณ 20,000 กว่าบาท สังเกตไหมว่ามัน ได้เยอะกว่าตัวของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น นั่นก็จะส่งผลทำให้ตัวของพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะแต่ว่าบางคนครับถ้าสามารถบริหารจัดการสิ่งนี้ได้ดีครับเช่นเฮ้ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยบางทีอาจจะสามารถปรับทุนประกันชีวิตลดลงได้ครับอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยเป็น1ล้านตลอดนะครับตั้งแต่อายุ30ถึง49เลยแต่ว่าเกิดบอกว่าเอ๊ะงั้นฉันขอปรับทุนประกันลงได้ไหมนะครับเพื่อให้ค่าใช้จ่ายลดลงก็สามารถทำได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอายุ44เราปรับตัวของทุนประกันลงครับนั่นเกิดอะไรขึ้น กรณีไม่ปรับเลย ตัวของ เงินสะสมเนี่ยในปีที่49จะอยู่ที่ 960,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการปรับค่าใช้จ่ายของค่า COI ลงนะครับหรือว่าค่าการประกันชีวิตลงเนี่ย มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 970,000 นะครับสังเกตว่าประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะที่ได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองก็ อันนี้แหละครับเป็นเรื่องของตัวอย่างให้เราเห็นภาพหลายๆมุมนะครับว่าตัวของค่าใช้จ่าย Unit Link เป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็สรุปตรงนี้เลยนะครับเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อพอร์ตการลงทุนใน Unit Link นะครับแน่นอนว่าอย่างแรกเนี่ยตัวผลตอบแทนของกองทุนเนี่ยเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่ลงทุนลองเลือกลงทุนให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับแล้วก็ดูว่าระยะเวลาที่เราจะลงทุนกับ Unit Link เนี่ยมีระยะเวลายาวมากน้อยแค่ไหนครับถ้ายาวมากก็สามารถรับความเสี่ยงได้เยอะสามารถไปลงทุนในที่ที่เสี่ยงได้แล้วก็จะได้ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่2นะครับอันนี้เป็นสีแดงเนาะก็อยากจะให้เห็นว่าอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ พอร์ต drop ลงนะครับก็คือค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากเบี้ยประกันในแต่ละปีนะครับหรือก็คือตัวของสี ฟ้าๆตัวนี้เนาะค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากเบี้ยประกันรายปีนะครับก็ถ้ามีเยอะก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากพอร์ตการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการบริหารกรมธรรม์ค่าธรรมเนียมเรื่องของค่าใช้จ่ายการประกันชีวิตหรือว่า COI นะครับหรือว่ามันมีค่าใช้จ่ายอื่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะส่งผลต่อพอร์ตการลงทุนได้ซึ่งแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี่ยนะครับที่เป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย บางส่วนบางรายการสามารถที่จะปรับได้เพื่อบริหารจัดการให้ค่าธรรมเนียมมันถูกลงและทำให้เงินที่เหลือในพอร์ตมันเยอะขึ้นได้นะครับก็ลองพิจารณาดูได้เผื่อใครเป็น FA มาฟังตรงนี้เอาไปใช้ในการบริหารจัดการให้กับลูกค้าหรือว่าใครที่มีกรมธรรม์ Unit Link สามารถจะสำรวจดูได้ว่าเอ้ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้อย่างไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอันนี้เป็นสีเขียวเนาะแบบประกันหลายๆแบบครับ จะมีโบนัสที่ได้ขึ้นมาจากการที่เป็นลูกค้าเขาเรียกว่าเป็น loyalty แล้วกันเนาะก็คือมีการถือครองตัว แบบประกันหรือว่าเป็นลูกค้ากันมายาวนานเช่น เป็นลูกค้ากันมา 10 ปี 15 ปี 20 ปีก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้เงินโบนัสมากขึ้น ซึ่งโบนัสอันนี้ก็แล้วแต่การคำนวณแต่ละที่นะครับ ว่าจะให้เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นผลบวกต่อพอร์ตการลงทุนใน Unit Link ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นใครที่มีกรมธรรม์ Unit Link แล้วก็เป็นลูกค้ากันมานานๆนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยก็คือตัวของโบนัสที่ได้จากแบบประกันนั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็จบลงนะครับในส่วนของเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตัว โครงสร้างเกี่ยวกับเบี้ยประกัน แล้วก็ค่าธรรมเนียม แล้วก็ตัวของพอร์ตการลงทุนนะครับที่เกิดขึ้นใน Unit Link นะครับ น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อยากจะให้เห็นภาพว่าหน้าที่หลักของตัวประกันชีวิตแบบ Unit Link นะครับ ตามชื่อเลยครับ ประกันชีวิตควบการลงทุน อย่างแรกชื่อก็บอกว่ามันมาจากประกันชีวิตดังนั้นประโยชน์หลักก็คือเรื่องของประกันชีวิต อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะได้ และผลพลอยได้ผมเรียกงี้แล้วกันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าหน้าที่รองของมันเนี่ยก็คือหน้าที่ในการสร้างผลตอบแทนนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะมีอะไรที่ทิ้งไว้ให้กับคนข้างหลัง หรือเราอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่เราต้องดูแล มีลูก หรือว่ามีคนที่เรารักเนี่ยที่เราเป็นห่วงอยากจะให้เขาเนี่ยมีชีวิตได้เหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราไม่อยู่เนี่ยแน่นอนว่าประกันชีวิตเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยมีความสบายใจได้นะครับ ก็สามารถใช้ Unit Link เนี่ยเป็นทางเลือกได้เลย แล้วก็มีเขาเรียกว่าผลพลอยได้อีกทางหนึ่งก็คือเกิดสมมุติว่าถ้าเราอยู่ดีมีสุขนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยก็จะมีเงินที่เหลืออยู่ในกรมธรรม์ Unit Link เนี่ยมาเป็นตัว support เป็นเงินเก็บอีกช่องทางหนึ่งให้กับเราในระยะยาวได้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าใครจะใช้ Unit Link เนี่ยเป็นช่องทางในการสร้างผลตอบแทนแบบเพียวๆเลยเนี่ย เราก็ต้องบอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างอยู่ก็อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับ ปรึกษาที่ปรึกษาการลงทุน หรือว่าปรึกษาทางที่ปรึกษาการเงินที่ใกล้ตัวท่านก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนครับมีความผันผวนดังนั้น เรื่องของตัว สินทรัพย์ที่จะไปลงทุนเนี่ยอย่าลืมเช็คแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดใน Fund Fact Sheet ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าใจเรื่อง Fund Fact Sheet นะครับ ตัวผมเองก็มีคลิปที่ได้ทำเอาไว้นะครับ เกี่ยวข้องกับตัวของการอ่าน Fund Fact Sheet ในทุกด้านทุกมุมเลยนะครับเพื่อจะได้ไปทำความเข้าใจในตัวพอร์ตการลงทุนของทุกคนได้ดีขึ้นครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลาสเรียนหน้านะครับ ส่วนจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ